สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆนาฬิกาเบ็ดพอยต์ทุกคนนะครับวันนี้ก็มีข่าวสั้นๆมาเล่านะครับสำหรับอัปเดต patch ที่ผ่านมาเนี่ยคุรุมิเก่งขึ้นอีกแล้วนะครับจริงๆจะบอกว่าเก่งขึ้นอีกแล้วไม่ใช่นะครับผมถ้าว่าใครที่ได้เคยเล่นคุรุมิตั้งแต่สมัย closed beta นะครับผมคุณผู้ชมจะจำได้ว่าตอนคุรุมิโยงสายเนี่ยคุรุมิจะฮิวตัวเองได้ด้วยนะครับผมซึ่งตั้งแต่เกมเปิดมาตั้งแต่ปีไหนละ 2020 หรือ 2019 นะนานมากจนปัจจุบันนะครับในที่สุดคุรุมิก็สามารถที่จะฮิวตัวเองได้แล้วนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยพอเวลาคุรุมิโยงสายใส่เพื่อนเนี่ยเพื่อนจะได้ฮิวอย่างเดียวใช่ไหม คุรุมิก็คือไม่ได้ฮิวยกเว้นแต่ว่าเรากดคลิกขวาเพื่อ กระตุกฮิวนะครับผมทั้งเพื่อนทั้งคุรุมิจะได้ฮิว แต่ว่าตอนนี้คุรุมิสามารถที่จะฮิวตัวเองไปพร้อมกับเพื่อนได้แล้วนะครับผม ซึ่งสกิล F
Genius recognizes genius.
ทุกสกิลเลยนะครับผมถ้าหากว่าเราโยงสายกับเพื่อนเนี่ยมันจะฮิวเพื่อนและฮิวคุรุมิด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะนี่คือ ally bot นะครับผมก็คือเพื่อนเรามาเดี๋ยวผมจะกด F จึ๊บ เห็นไหมครับว่าเลือดคุรุมิเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมตรงซ้ายล่างนะเป็นอะไรที่ผมชื่นใจมากๆถ้าใครที่เคยเล่น closed beta มานะครับน่าจะชื่นใจนะครับผมที่เห็นคุรุมิกลับมาฮิวตัวเองแบบนี้ได้แล้วนะครับ ลองนึกนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมกำลังวิ่งเข้าวงนะครับผมตอนที่เราอยู่นอกวงเนี่ยเราฮิวเพื่อนแล้วก็ฮิวตัวเองไปด้วยนะครับผมไม่ต้องมาพะวงว่าแบบ เราต้องมานั่งกินยาแล้วก็ฮิวเพื่อนนะครับผมซึ่งดูไม่ make sense เลยเราสามารถที่จะฮิวเพื่อนได้แต่ฮิวตัวเองไม่ได้เนี่ยแต่ตอนนี้สามารถที่จะทำได้แล้วนะครับก็คือ ให้เราแบบ โยงสกิลนะครับเราก็จะฮิวตัวเองแล้วมาผมขอลดเลือดแป๊บนึง
What? Where did you come from?
โอเค นี่มาลอง สกิลอื่นกันบ้างนะ
Finally!
ครับ
Let's go! There are things to see.
แน่นอนว่าสกิลแรกเนี่ยมันฮิวได้แรงที่สุดนะครับก็คือฮิวเพื่อน แรงฮิวเราแรงนะครับผม แล้วก็สกิลเนี่ยสกิล2 3เนี่ยมันจะเริ่มฮิวไม่ค่อยแรงแล้วนะครับแต่มันก็ยังเพิ่มเลือดเราเหมือนเดิมนะครับผม ลองสกิลอันที่2นะ ไม่ต้องฮิวใส่เพื่อนก็ได้นะครับผมแค่เราเปิดล่ม ก็ฮิวเราแล้วนะครับเป็นไงเจ๋วปะล่ะ <laughs> โยงให้เพื่อนอะ เห็นไหมเลือดเราเพิ่มด้วยนะครับโคตรดี ขวา โอเคเดี๋ยวผมจะใช้ สกิลนี้บ้าง
Finally! Let's go! There are things to see.
อันที่ 3 โอเค เปิดล่มปุ๊บ เห็นไหมครับว่าเราได้ฮิวด้วยนะครับ คือถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย สกิล ไม่ว่า1
Genius recognizes genius.
2 3 นะครับผม มันจะไม่ฮิวคุรุมินั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้ฮิวแล้วนะครับ มาเอาศัตรูมา เห็นไหมครับ เลือดลด เลือดเพิ่ม เลือดลด เลือดเพิ่ม เลือดลด เลือดเพิ่ม โคตรดี <laughs> โยงเพื่อนเนี่ย แค่โยงเฉยๆเลือดเราก็เพิ่มแล้วนะครับ คือแบบดีมาก เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย เวลาเราฮิวเพื่อนนะ เพื่อนเลือดลดเนี่ย เราฮิวตัวเองไม่ได้นะครับผม เท่ากับว่าเราอะฮิวเพื่อน แต่เราเองอะต้องมานั่งกินยานึกออกไหมมันเป็นอะไรที่ตลกมาก แต่ตอนนี้ก็คือเราสามารถที่จะโยงฮิวเพื่อนแบบนี้ได้เลยนะครับ โคตรดีอันนี้ผมชอบมากเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผมการที่คุรุมิโยงสายและสามารถฮิวตัวเองได้เนี่ย มันทำให้เรามีทางเลือกในการใช้สกิล F อันอื่นนะครับ สกิล F อันแรกเนี่ยจะทำให้การฮิวนะครับผมได้ผลดีที่สุดนะครับ ก็คือกดคลิกขวาฮิวเลือดทันทีทั้งเราทั้งเพื่อนนะครับ แล้วก็เวลาโยงเนี่ยมันฮิวได้ เพิ่มเลือดได้ดีสุดเอาง่ายเลยอันแรกนะครับสำหรับเรื่องการฮิวอันแรกนี่คือชนะเลิศนะครับ อันที่2เนี่ยจะเป็นการ buff พลังโจมตีนะครับผมซึ่งก็ ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ อย่างเช่นถ้าหากว่าเราต้องการเร่ง damage ให้เพื่อนตอนที่เพื่อนกำลังใช้ ulti อะไรที่มันแรงๆนะครับ อย่างโยโตฮิเมะ ulti เงี้ยแล้วเราก็ buff ให้เพื่อนเพื่อฟันให้มันแรงไปเลย หรือว่าเสือ ulti อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าอันนี้นี่น่าสนใจอันที่3นะครับผม สกิลอันที่3เนี่ยก็คือจะทำให้เราและเพื่อนที่โยงนะครับ ผมจะได้รับพลังโจมตีเบาลงนะครับและถ้าหากว่าคุณผู้ชมทำการกดคลิกขวาตอนโยงด้วยสกิลอันนี้นะครับสมมติผมโยงแล้วผมกดคลิกขวา สังเกตไหมมันจะมี defense ขึ้นบนหัวนะครับ ในระหว่างนี้เนี่ยทั้งเราทั้งเพื่อนที่โยงนะครับ ในระหว่างนี้เนี่ยทั้งเราทั้งเพื่อนที่โยงนะครับผมจะ โดน damage เบาลงนะครับผม 90% นะครับ แทบจะเป็นอมตะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า เวลาผมโดนโจมตีเป็นงี้
Where did you come from?
นะครับ เลือดลดพึบพับพึบพับพึบพับนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ก็คุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วนะครับ ว่าเวลาบอทโจมตีผมใส่เลือดขาวเนี่ยมันแรงประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ buff จากสกิล F3 นี้
Warning,
นะครับ
I'll question you on everything.
ให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันป้องกันพลังโจมตีได้ ดีขนาดไหนนะครับ ผมจะให้บอทโจมตีผมนะ ผมกด buff ดูเลือดผมนะครับ ดูมันตีเลือดแทบไม่ลดอ่ะ <laughs> ในระหว่างที่เราอยู่ในสถานะ ของอันเนี้ยคลิกขวานี้นะครับ เลือดเราแทบไม่ลดเลยนะครับ ที่บอทมาโจมตีผมเมื่อกี้เห็นไหมครับว่าเลือดแบบลดนิดเดียวนะครับผมเท่ากับว่าสกิล F3 เนี่ย
I knew it!
จะน่า สนใจขึ้นมาเลยนะครับ
Our paths were fated to cross.
จริงๆผลของการป้องกันเนี่ยมันดีมาตั้งแต่เดิมอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเพิ่มผลที่ทำให้คุรุมิสามารถฮิวตัวเองได้ด้วยในตอนโยงเนี่ย มันทำให้สกิลเนี่ยภาษีดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ลองคิดดูนะครับ อย่างเช่นเพื่อนเรากำลังโดนลุมอยู่เนี่ย คุณผู้ชมโยงสายไปแล้วกดคลิกขวานะครับ เพื่อนเราแทบจะเป็นอมตะเลยนะครับผมตอนที่อยู่ในสถานะ อันนี้นะครับ โยงกดคลิกขวาปุ๊บเนี่ย ตอนที่มีขึ้น defense แบบนี้นะครับ การโจมตีคือแบบจะเบาลงมากๆนะครับผมลองให้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้ ว่ามันเบาขนาดไหน ผมจะให้บอทมาตีผม ผมก็กดคลิกขวา ดูเลือดนะครับ ดูเลือด สถานะหมดละโดนตีแรงเหมือนเดิม ก็ให้เห็นนะครับว่าสกิล F3 เนี่ย ถ้าใช้ถูกจังหวะเนี่ยมัน save ชีวิตเพื่อนได้
Finally!
เลยนะครับผม
Let's go!
ก็คือมัน
There are things to see.
ลด damage ที่ได้รับแบบสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็พูดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าท่าเนี้ยได้ทั้งคู่นะครับผมทั้งคนโยงและคนถูกโยงนะครับ ผมโยงมาใช่ไหม ผมกดปุ๊บเนี่ยมันได้2คนนะครับ โอเค ก็จะทำให้ เพื่อนถึกขึ้นนะครับผมถึกแทบจะเป็นอมตะเลยเป็นประมาณ <laughs> ระยะเวลาประมาณ4วินั่นเองนะครับ ทีนี้มาดู ulti กันบ้างครับผม ulti ที่ได้ buff มาเนี่ย
Finally!
คือ ulti
Let's go! There are things to see.
อันที่ 3นะครับผมปกติเราจะชอบใช้วงฮิวนะเพราะว่าวงฮิวตอนนี้มันเก่งมากมันย้ายวงก็ได้อะไรก็ได้แต่ว่า ulti อันที่3เนี่ยข้อดีของมันนะครับคือตอนนี้มันเพิ่ม ผลการ buff ด้วยนะครับพอเวลาเราใช้ ulti ตัวนี้เนี่ยเพื่อนจะได้รับ damage เบาลง 30% นะครับผมก็คือเพิ่มเลือดด้วยแล้วก็ให้ buff ลด damage ด้วยนั่นเองเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ กดใช้ดื้อๆแล้วกัน ชึบ
You shall be healed!
ไอหลอดที่ขึ้นบนหัวเนี่ยแหละครับมันคือ จะทำให้เพื่อนโดนโจมตีเบาลงนั่นเองนะครับ คือแบบ เป็น buff ที่มาพร้อมกับ ulti ตัวนี้
You've made the right choice,
นะครับ
but that doesn't mean you can slack off.
ของเดิมเนี่ย ulti ตัวเนี้ยมันจะทำการ heal อย่างเดียวก็คือมี heal มี เพิ่มเกราะอะไรเงี้ยก็คือถ้าหากว่าเลือดเต็มก็จะไป heal เกราะอะไรเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ตอนเนี้ยมันเพิ่มผลการ buff ให้ด้วยนะครับก็คือจะโดน damage เบาลงนะครับ ชึบ
You shall be healed!
buff ที่ขึ้นบนหัวเนี่ยแหละ ถ้าเราโดนศัตรูโจมตีตอนนี้คือเราจะโดน damage เบาลงนะครับ โอเคครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าคุรุมิเนี่ยกลับมาเป็นคุรุมิที่ผมชอบเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ คือ
Finally! Let's go!
ผมเล่นคุรุมิ
There are things to see.
ตอน closed beta ผมชอบมากการที่คุรุมิมัน heal เพื่อนและ heal เราด้วยนะครับในที่สุดเราก็ทำแบบนั้นได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับผม <laughs> ก็คลิปนี้อาจจะพูดเยอะนิดนึงแล้วก็พูดดูติดคงติดขัดนะครับก็ขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะว่า เรียบเรียงมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบ มันตื่นเต้นนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดเรื่องไหนก่อนดีแบบ การอธิบายจะวกไปวนมานะครับก็ หวังว่าเพื่อนๆจะกลับมาเปิดใจเล่นคุรุมิกันเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้ buff กันรัวๆเลยนะครับแบบ skill แบบ น่าเล่นสุดๆเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมมาเล่นคุรุมิกันนะครับ สวัสดีครับ